นักท่องเที่ยวฟินไม่ไหวค่ะล่องห่วงยางแม่น้ำปายพร้อมชมธรรมชาติ ใครไม่ได้เล่นนะคะ ถือว่ามาไม่ถึงเลยค่ะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ทั้งสนุกสนานแล้วก็ได้ดื่มด่ำไปกับธรรมชาติที่สวยงามของไทย จะสนุกแค่ไหนไปติดตามกันค่ะ
Bye.
อำเภอปายในจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ กลายเป็นอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางที่ฮอตฮิตไปไม่น้อยกว่ากรุงเทพภูเก็ตหรือเชียงใหม่เลยค่ะ ซึ่งนอกจากการท่องเที่ยวในเมืองปายแล้วค่ะ ก็ยังมีกิจกรรมอย่างล่องห่วงยาง ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมห้ามพลาดอย่างหนึ่งค่ะ โดยเฉพาะสำหรับนักท่องเที่ยววัยหนุ่มสาวที่เดินทางมาเที่ยวในปาย โดยในคลิปนี้ค่ะก็จะเห็นนักท่องเที่ยวต่างชาติกำลังล่องห่วงยางอย่างสนุกสนานเลยค่ะ ซึ่งก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะท่ามกลางความงามของขุนเขาเขียวขจี และสายน้ำบริสุทธิ์ของเมืองปาย พร้อมชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงามของเมืองไทยค่ะ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงการท่องเที่ยวในอำเภอปายที่กำลังคึกคักรับต้นปี
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ